สวัสดีค่ะ วันนี้มากันเพราะว่าเมื่อเช้านี้มีไปรษณีย์มาส่งค่ะ เป็นตัวนี้เลย That's Girl CC Cream Body Whitening ค่ะ ก็เหมือนจะรู้ใจเนาะว่าเราดำขึ้นก็เลยส่งมาให้เนื่องจากช่วงนี้คล้ำขึ้นจริงๆ ไปเที่ยวมาเยอะ แล้วก็บางครั้งก็ไม่ได้ลงกันแดด บางทีก็ลืมทาครีม คือช่วงนี้ไม่ค่อยได้บำรุงผิวเท่าไหร่แบบ ก็เลยคล้ำขึ้น ส่งมาก็หมายความว่าต้องลอง งั้นลองเลยดีกว่า สีที่ให้มาตัวนี้ดูก่อนเป็นสีพีชเป็นบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีส่วนผสมของสารกันแดดไทเทเนียมไดออกไซด์ใช้บำรุงผิวพร้อมปกป้องแสงแดด และยังมีส่วนผสมของวิตามิน B3 วิตามิน C และช่วยปรับผิวให้สว่างขึ้นหากใช้เป็นประจำ ลองเลยละกันไม่รอช้า เนื้อครีมเป็นสีออกแบบว่าครีมครีม อมพีชนิดๆซึ่งครีมพวกนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือเหมือนที่ทุกคนรู้เนาะว่ามันใช้แล้วก็จะปรับผิวให้เราดูกระจ่างใสขึ้น ทันทีที่ทาไม่ต้องรอช้า แต่สิ่งที่ควรจะเป็นข้อดีนอกเหนือจากนั้นสำหรับทุกคนเลยนั่นก็คือควรจะเลือกใช้ ครีมประเภทนี้ที่ ทาแล้วไม่ติดขน ทาแล้วไม่ติดเบาะไม่เลอะอะไรที่เราไปนั่งไปยืนไปถูเพื่อที่คนเขาจะได้ไม่รู้ว่า อีนี่ทาครีมตัวขาวมาแล้วเลอะเทอะไปหมดเลย ซึ่งเดี๋ยวนี้ครีมพวกนี้เขาก็ปรับปรุงสูตรขึ้นเยอะค่ะ จะไม่ติดขนจะทาง่ายเกลี่ยง่าย ตัวนี้ก็ค่อนข้างเกลี่ยง่ายจริงๆเนี่ยเสร็จแล้วแหละเรียบร้อย ทาดา ดูนี่ขาวขึ้นอย่างกับคนละคนเลย อันนี้ก็โอเคนะคะ ไว้ใช้สำหรับวันที่เราไปออกงานอะไรอย่างนี้เนาะก็ขอบคุณ That's Girl นะคะที่ส่งมาให้ไว้จะใช้วันที่แบบอยากจะได้ลุค bright bright วิงวิงขาวขาวหมวยหมวยอะไรอย่างนี้ ส่วนวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ มาไวไปควิก บ๊ายบาย